สวัสดีครับ ร้าน JJ Bike Shop ครับผม วันนี้ Yamaha X-Max นะครับ เข้ามาติด rack ท้ายทรงศูนย์ กับกล่อง SHAD SH58X ฝาคาร์บอนนะครับ ตัวนี้ปรับไซส์ได้ถึง 3 ระดับนะครับ ฝาด้านบนจะเป็นฝาลายคาร์บอน นี่นะครับ ดูจากภายนอก มีเป็นตัวนี้เป็นมือจับนะครับ สามารถถือหิ้วเข้าที่พักได้ แล้วก็ภายในตัวนี้ใส่ได้หมวกไซส์ใหญ่ๆสบายเลยนะครับ ปรับได้ถึง 3 ระดับนะ ปรับความสูงความต่ำนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสายรัดหมวกกันหมวกกระเด้งนะ แล้วก็นี่ตัวล้างหมวกด้านบนจะมีตัวล้างฝาด้านบนจะมี 2 เส้น ขอบกล่องจะเป็นขอบกันน้ำรอบใบนะครับล้างรถได้ปกติเลยปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็ปิดล็อกได้เลย แล้วก็ติดลูกค้าติดตั้ง rack เป็น rack ทรงศูนย์นะครับ กับกล่อง SHAD SH58X ติดตั้งกับ Yamaha X-Max 300 สนใจติดต่อที่ร้าน JJ Bike Shop ได้โดยตรงเลยครับ ดูจากมุมด้านซ้ายอีกทีหนึ่งนี่ครับ ไม่เกินแฮนด์แน่นอนครับ สนใจติดต่อที่ร้านได้เลย ขอบคุณครับ